ครับเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
เขาเข้าใจ
ไป
ไปทางนี้
อ่ะทีมติดขอบไป
ไป ไปตรงตรงตรง
สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันแต่ว่าเราจะมี challenge ให้เล่นอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเกมที่ทุกคนฟัง No hand and no eye เออปิดตาค่ะมือคนหนึงตาบอดคนหนึงแขนขาดโอเคไหมเดี๋ยวจะเป็นทีมนะ
หาตาขาด
ตาขาดไม่ใช่แล้วอ่ะเป็นทีมเดี๋ยวหญิงกับหญิงชายกับชายอ่ะเป็นทีมคนหนึ่งจะต้องปิดตาคนหนึ่งจะต้องแบบถูกมัดมือไว้แล้วเราจะเล่นเกมเล็กๆมินิเกมสามเกมโอเคไหมดูซิใครจะชนะอ่ะพบกับเกมแรกขี่ม้าส่งเมือง
ฮะ
คือขี่ม้าส่งเมืองเด็กๆไม่รู้จักคำนี้เหรอคะ
คืออะไรอ่ะ
ก็คือแค่ขี่คอกันแล้วก็ให้ไปส่งอีกฝั่งหนึ่งให้ถึงฝั่งให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
เราต้องขี่คอเพื่อนเลยเหรอคะ
ฮะใช่พออยู่ในน้ำมันขี่คอได้มันจะเบาไม่เชื่อลองขี่ดู
ไอ้เหี้ย
เขาจะไม่หนักอ่ะลองดูลองดู
พอเลยเหรอพอเลยเหรอ
ใช่ไหม
ไอ้ต้องนำลงไปหลัง
ฮะขี่หลังขี่หลังไม่ใช่ขี่คอ
เอ้าถ้าขี่หลังก็ชิว
เออขี่หลังเอาพูดว่าขี่คอเด็กนึกว่าต้องไปขี่บนคออย่างเงี้ยเหรอ
เร็วเร็วเร็วต้องแซงแล้วครับครับต้องแซงครับครับต้องแซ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 งครับแซง
เออแบบนี้ อ่ะทีมชายใครจะ no hand
ครับ
ครับอ่ะมาครับโหตัวแขนเปียกแล้วจะมัดได้ยังไงเนี่ยยื่นแขนมามัดข้างหลังเหรอมัดข้างหน้าก็ได้มั้งมัดข้างหน้ามัดข้างหน้าไม่ใช่เอาหน้า
เอา
เออ
สมน้ำหน้า
มันพันนั่น
หาจะพูดไม่ได้
ฮะ
มันพันนั่น
เลย ทำอะไรไม่ได้แล้ว
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
มันตีนั่นนั่น
ยูจะแกล้งเพื่อนไม่ได้แล้ว
มันแน่นเกินไปเอาแน่นๆอ๋อพอเหอะอ่ะได้อ่ะมาครูจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ต้องพูดอยู่ต้องพูด
อยู่เอาไอ้นี่เอาเอาจากหัวก่อนเออ
อยู่พูดได้ พูดได้อยู่พูดได้ครับ
ถอดแว่นออกด้วยถอดแว่นด้วย
อ้า
ไม่มีมือแล้ว
ครับเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
เขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เอาวันนี้ออกยังไงอ่ะ นี่เทียน
เดี๋ยวก่อนคนปิดตาก็คือเอาอันนี้ปิดปิด
โอ้โหนั่นหนา
แน่นไปปะ
อยู่ทำไมแน่นๆนะ
ได้ค่ะได้
เออได้อยู่แล้วมั้ง ว่าว่าจะจริง
ไม่มีมือใช้ไม่ได้จริงนะ อันนี้คือไม่ได้จริง
โนไอแว่นแว่นว่ายน้ำที่อยู่ไหน
เอามานั่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอันนี้แล้วแว่นว่ายน้ำใส่ทับ
เอานั่นอีกได้ไหม
พอแล้วเถอะ อ่ะปิดปิดอ่ะตี้ดึงมาปิดให้มิด
แม่ให้หนูเหนื่อย
มิดยัง อ่ะแว่นว่ายน้ำใส่เพราะว่าไม่งั้น
ต้องใส่ด้วยเหรอ
มันด้านไหน
เอาไม่งั้นมันหลุดลงน้ำแล้วมันจะหลุดอ่ะกดไว้
กดอะไร
กดตรงเนี้ย
เห็นไหมเห็นไหม
แล้วใส่แว่นทำไมในเมื่อหนูไม่เห็นอะไรเลยอะ
ไม่ใช่พอลงน้ำแล้วมันจะหลุดเดี๋ยวปาร์ตี้ระวังปาร์ตี้ระวังค่อยๆนะ
มัน
อีกแล้ว
เข้ามาใน
ค่อยๆก้าวลงไป
อ่าบัดดี้ดูแลเพื่อนด้วยบัดดี้
คือมันไม่เห็นอะไรเลย
บัดดี้ดูแลเพื่อนด้วย
รู้รู้รู้ ช้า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 อ่ะ
นี่มือใครอ่ะ
พัก ตีลงไปตีเอาก้นผลักลงไปเอานั่งตูดนั่งตูดนั่งอ่ะกติกานะคะคือ ปูจ๋า มีตุ๊กลูกตามองเห็นทางสามารถบอกทางเพื่อนได้ครับสามารถบอกทางป๊อปปี้ได้ อ่าแต่ว่ามือเนี่ยไม่สามารถอะไรได้เพราะว่าโดนมัดอยู่ใช่ไหมอ่าต้องไปเกาะหลังเขาแล้วให้เขาอ่ะก็เอาคีบเขาไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่า
ไปยังไง ไปขวาตัน
ใช่แล้วก็
ดันขวา turn right
ใครเดี๋ยวป้ากวางนับหนึ่งสองสามเนี่ยก็ออกเดินทางได้ใช่ไหมส่วนว่าใครเนี่ย
ไปไป
ไปทุกคนฟัง
หยุด
ถ้าเกิดว่าใครไปแตะฝั่งนู้นก่อนคนนั้นชนะก็ได้ยินไหมครับคนที่มีตา
เฮ้ พี่มันไปพี่มันไป
คนที่มีตาดูแลความปลอดภัยของเพื่อนด้วยถ้าเพื่อนจะหัวโมงสะต้องบอกเข้าใจไหม
หลัง
เอ้ย
พี่มาทางซ้ายมาทางซ้ายเดี๋ยวจะบอกให้ทุกคนหมุนก่อนนะไม่ใช่ทุกคนตี้กับพิมพ์
หมุน หมุน
หมุน
หมุน
อะไร
หมุนแล้วนะ
หมุน
โอเค
หมุน
หมุนคืออะไร
ยังยังโอ้โหอ่ะกูจ๋าครับไปเกาะหลังเพื่อน
ฮะ
อ่ะ จะเกาะยังไงอ่ะ
โอ้ยอาทิตย์หน่อยเกิน
ครับ อ่ะเสร็จแล้วหมุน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 อย่าห้ามออกนอกเขตหมุนไม่ใช่เดินนะกลับมาอยู่ที่ก่อนปูปล่อยเพื่อนกลับมาอยู่ที่
ขยับไปก่อน ครับดีดีดี
หมุน
ไอ้กำลังช่วยอยู่
อ้าวพร้อมยังพร้อมยังอ่ะตี้กลับมาให้ชิดขอบก่อนชิดขอบ
ยัง คิดของคืออะไร
ไปตรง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 หยุดหยุดเทิร์นเทิร์นเทิร์น
อ่ะโอเค
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อ่ะเทิร์น พร้อมแล้วนะ
ไปทางนี้
อ่ะพิมพ์ชิดขอบไป
ไป ไปตรงตรงตรง ตรงไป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 ตรงตรงจับขาพิมจับขาพิมไม่ให้ไป เอ้ยไปไป ไป
นะ
ไปไป
อ่ะรอบที่หนึ่งทีมหญิงชนะต่อไปเราจะกลับไปฝั่งโน้นใครแตะฝั่งโน้นก่อนชนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว รอเพื่อนด้วยกลับไปรอเพื่อน
คืออะไรอะไม่เข้าใจ
แค่ไปตรงแค่ตรงอย่างเดียวห้ามไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พิมกลับไปก่อนนะปูจ๋ายังไม่ได้ขี่หลังเธอเลยกลับมา
แล้วหนูอยู่ไหนอะ
อ่ะว่ายไปทางขวา
เอาปูพาเพื่อนกลับมาแล้วปู
ว่ายมาทางขวาไม่ใช่น้ำมันซ้าย
ทางซ้าย
ไป
ทางนี้ไปทางนี้
ทางไหน
ทางนี้
ไปเลยเหรอ
โอเคชิดหลังชิดปูหลังชิดฟังนะฟังขอป้ากวางนะหนึ่งสองสามให้ตี้กับพิมพ์เดินมาหนึ่งก้าวแล้วหมุนหมุนสองรอบแล้วค่อยออกไปโอเคไหม หนึ่งสองสามอ้าวหมุนสองรอบ
หมุน หนึ่ง สอง
เอาไปเร็ว
ทางไหนทางไหนทางไหน
ไป
ทางไหนอะ
ไป
ขวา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 
ไป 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 ไป
ได้หนึ่งยัง
ไป
ใครชนะ
พิมพ์พิมพ์ใช่
ไม่ใช่เพราะว่าเหมือนตี้อะมาถึงแต่ตี้ไม่ยอมแตะตี้หุบมือไปแต่ผู้หญิงเขาแตะก่อนฉะนั้นผู้หญิงชนะอีกแล้ว
ทำไม
ถอดได้ยังคะอ่ะถอดได้แป๊บหนึ่งรอบนี้นะคะจะแข่งสามรอบชนะสองในสามแต่ผู้หญิงชนะไปแล้วสองฉะนั้นผู้หญิงชนะ
เฮ้ยเอามันไม่ยอมจับขอบตรงนี้
คือตี้มาถึงก่อนแต่ตี้เหมือนกับเอามือหุบไปอ่ะผู้หญิงเขาแตะใช่ป่ะ ต่อไปนะคะเป็นเกมตามล่าหาสมบัตินะคะเราจะมีไม้วิเศษอยู่ทั้งหมดเก้าชิ้นเป็นกระบองเล็กๆประมาณคืบคืบกว่าๆเนี่ยนะสีสีเนี่ยนะมีเก้าอันเดี๋ยวจะโปรยให้ทั่วสระว่ายน้ำเสร็จแล้วเนี่ยคนที่ตาบอดเนี่ยนะคะจะต้องเป็นคนหยิบคนที่ถูกมัดมือห้ามหยิบนะปู ปูและตี้ห้ามหยิบได้แต่บอกเพื่อนตัวเองว่าให้เดินไปทางไหนเพื่อไปหยิบให้ได้ใครเก็บได้มากสุดคนนั้นชนะโอเคไหมก็คือจนกว่าจะครบเก้าชิ้นเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวป้าจะโยนแล้วนะแม่จะโยนอย่าเพิ่งมานะ เล็งไว้
ไอ้ว่าไง
อ่ะโอเคตอนนี้โยนไปแล้วเก้าชิ้นอ่ะทุกคนฟังสัญลักษณ์ทุกคนฟังสัญญาณหนึ่งสองสามนะอ่ะทุกคนคือสองคนเนี่ยสามารถไปด้วยกันได้แต่ว่าห้ามจูง ห้ามโดนตัวกันห้ามจูงได้แต่บอกอย่างเดียวโอเคไหมเข้าใจไหมเต้ อ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
ครับหยุดหยุดครับหยุด
ตรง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 
ครับหยุดก้ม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  ครับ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 ใจมากครับใจมากเออ สวยครับครับครับมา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 ตรงนี้
ไหน
ครับครับครับมา
เฮ้ยอย่าอุ้ยได้อันหนึ่งแล้วครับได้อันหนึ่งแล้ว
ครับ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  ครับครับก้มเลยครับก้มเลยก้มเลย ก้ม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 เลยก้มเลย
ห้ามจับตัวกันนะอ่ะได้ทีมได้อันหนึ่งแล้วเร็วเร็วเร็วได้คนละ
ก้มเลยได้ยัง
อยู่ไหน
อันแล้ว ดำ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 ได้กี่อัน
อยู่ไหนอ่ะ
เอ๊ะหาไม่เจอ
อันเดียวได้อันเดียวอยู่ตอนนี้อ่ะบอกด้วยบอกด้วย
ครับครับครับอยู่ไหน
อ่ะได้สองแล้วพิมพ์ได้สองแล้วพี่มาฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดำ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 เดี๋ยวขวา
ครับครับครับ ครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา มันคือขวา ซ้ายครับซ้ายครับซ้ายผมครับก้ม
ตอนนี้ทีม
ดำดำดำ
ทีมชายมีปัญหาซ้ายขวาอยู่นะอ้าวผู้หญิงได้สามชิ้นแล้วค่ะ
ระวังหัวนะ ขวาขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
ต้องหัว
เกือบได้แล้วครับ
ไปหัวขึ้นหัวจะโป๊กให้ระวังหัวให้เพื่อนด้วย
พอแล้ว
ได้แล้วโอ๊ยทีมหญิงได้สี่ชิ้นแล้วค่ะ
เขาหาก่อน
อยู่ไหน
เขาหาอยู่
ก้มเลี้ยวขวา
เอาเร็วเร็วเร็วมีตรงไหนอีกมีตรงไหน
ซ้ายครับ
อีกเขาหาไม่เจอ
เลี้ยวซ้ายครับซ้ายซ้ายครับ
นี่นี่
ดำเลย
ไหน
ไปยังไงหน่อย
พี่มาหาเขาตรงมาพี่มาหาเขาพี่มาหาเขาพี่มาหาเขาเดี๋ยวตอนนี้ทีมหญิงนะคะได้สี่ชิ้นทีมชายหนึ่งชิ้นลงหนึ่งชิ้นยังขาดอีกสี่ชิ้นแน่
ซ้ายตรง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  ขวาขวา ขวา ซ้ายซ้าย เอาเร็วเร็วซ้าย
ไหนเร็ว ห้ามโดนตัวกันห้ามโดนตัวกัน
ตรงไปครับ
เอางี้ใครได้ห้าชิ้นก่อนชนะ ไปเลย
ไหนไหน
เออเออ
ซ้ายซ้ายซ้ายคือตรงไหน
เดินตามเข้ามา
ไม่คือตรงไหน
เดินตามเสียงเข้ามา
อ่ะครับตามเสียงปาร์ตี้มา
เสียงมันอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวคือปาร์ตี้ให้ตามมาหรือยังหาไม่เจอเหรอ
เอาเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เอาเร็วๆเร็วๆห้ามโกงนะกรรมการกับปาช่วยมองดูด้วยเขาโกงหรือเปล่า
ครับครับตามเสียงเข้ามาตามเสียงเข้ามา
ดำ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 อ๋อนี่เขามีเทคนิคตามเสียงตีน้ำตามเสียง
ครับ ตามมาเร็ว
ครับอยู่ได้หนึ่งอันพิมพ์ได้ไปสี่อันแล้วนะ
ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว
มันโดนแล้วแต่มันหาไม่เจอ
ตรงนี้ครับครับครับตามมา
ตอนนี้เหมือนจะแย่งอันเดียวกัน
ครับลงครับตามลงลงลงเลย
ใครจะได้ใครจะได้ เย้อ๋อผู้หญิงครบแล้วเย้ผู้หญิงชนะ
โอ๊ยโอ๊ยคนละจุด
อ่ะเปิดตาได้เปิดตาได้
เย้ เย้
ตอนนี้นะคะทีมหญิงนำโด่งเลยได้ห้าอันทีมชายได้หนึ่งอัน
เราชนะแล้วครับ
ครับหายคือบอกว่าจะดำเองได้หนึ่งอัน
เปิดได้ยังอ่ะ
เปิดได้แล้ว
ฮะเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เก่งมากมึง
ทีมได้ห้าอันอยู่ได้หนึ่งอัน
ยังไม่ช่วยอะไรเลยแย่มาก
อ้าวทะเลาะกันเองอีกอ่ะเกมที่สองผู้หญิงชนะอีกแล้ว
ทีมต้องเป็นเลิศไม่ใช่ด่ากันเนาะ
เออใช่
ใช่
อ่ะเดี๋ยวต่อไปเกมที่สามเติมน้ำใส่ขวด อ่ะเกมเติมน้ำใส่ขวดก็คือว่าคนที่ no hand เนี่ยเขาจะหนีบขวดน้ำไว้นะส่วนคนที่ no eye เขาจะต้องเอาน้ำจากในสระใส่แก้วเนี่ยกรอกไว้เดี๋ยวเราจะให้เวลากี่นาทีคะสามนาที
น้ำในสระบอกไว้
ใครได้สูงกว่าคนนั้นชนะนะใครได้มากกว่าโดยที่คนที่เป็น no hand ห้ามเอาน้ำจิ้มอย่างนี้อย่างนี้แพ้ทันทีอ่ะห้ามเอาน้ำใส่เองเข้าใจไหมแล้วก็เอาขึ้นมาให้เราเห็นด้วยไม่ได้จิ้มลงไปอย่างนั้นเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปเติมเอง
เหยียบเหยียบใครอ่ะ
นะได้แต่บอกซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังยังไงโอเคไหม
มาใกล้ๆเลย
อ่ะตั้งขวดขึ้นเดี๋ยวนี้ตั้งขวดขึ้นค่ะตั้งขวดขึ้น อย่าเอียงจับตรงสิงดีกว่าจับตรงสิงจับตรงขาวๆเออไม่งั้นเดี๋ยวมันโกงอ่ะโอเค
มันจะตั้งแก้ว
เห็นไหมอ่ะ
ห้ามจุ่มลงไปนะ หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
เอาตั้งเสียงมาครับครับ
โอ้ตักขึ้นมาแล้วเทเทใส่เทใส่ขวดเขาอย่าเฮ้ยโอเคงั้น
เทเลยเทเลยเทเลยครับ
ห้ามห้ามเอาจับแก้วด้วยสองมือเลยค่ะ
โอเคครับครับตัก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 น้ำตักน้ำ
เอ้ยเยอะมากตักอีกตักอีกตักใส่ตักใส่ตักใส่เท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 
โอ้ตอนนี้เหมือนทีมผู้หญิงนะคะจะแบบว่า
เทเลยเทเลยเทเลย
เทเลยเทเลยโอเคมาเทเลย
ครับครับตัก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 
คือตอนนี้นะคะ
ไม่โดนเลย
เล็งปากขวดนิดนึง
ตักแล้วเทรัวๆเลยเฮ้ย เสียงเข้ามาครับ
ปูตามมาลูกผักเรือมาปูตามมา
ตามเสียงเข้ามา
อยู่ไหน
ครับเดินเข้ามา
ห้ามเอามือปูตามมา
เอาเลยครับเทเลยเทเลย
อีกมือหนึ่งห้ามเท
เทเลย
อย่าเพิ่งเทมาใกล้ๆเขามาตามเสียงเขา
โอเคครับตักครับตักครับตักเทเทเลย
เทเลยเทเลยเทเลยเดี๋ยวน้องมาเทเลยเทไปเรื่อยๆเทเทอย่าเทเทเลยเทเร็วเกินมันไม่เข้า
เทเทเลย โอ้ครับตักครับตักเทรัวๆเลยครับ รัว ครับตักแล้วเทรัวๆครับตักเท
กูเข้ามาใกล้ๆเลยมาเดินตรงมาเดิน
ครับขยับมาหน่อย
เข้าไหมเนี่ย
ตรงมาโอเคพอพอพอหยุดหยุดหยุด
อย่าเพิ่งเทเข้าเข้าเข้า
โอเคเยี่ยมมากได้เสียงน้ำไหมนั่นแหละ
เท โอเคครับเอาอีก
อ่ะตอนนี้นะคะเหมือนผู้หญิงจะนำหรือเปล่า
เอาอีกครับ
เร็วเร็วเร็วเทเทอีก
เอาอีกครับเอารัวๆเลย
เวลาแล้วยัง
เฮ้ย
เทรัวๆเลยเทรัวๆเลยค่ะไม่รู้ มากจะไม่โดนมากแล้วก็เทให้มันนิ่งๆ
ครับ
โอ้โหตอนนี้นะคะครับทีมหญิงเขานำไปถึงไหนแล้วครับดูครับติดครับช่วยหาด้วย
อยู่ไหนเทเลย
น้ำหกโอ้ยน้ำหกไปเยอะเลยแค่นี้
เทเลย
แล้วทีมชายตีตื้นแล้วทีมหญิงก็น้ำหกแล้ว เออครับทำไมเป็นตีนโอ๊ย โอ๊ยหยุดอย่าแกล้งกันยกให้ปรับแพ้นะ
เทดิ
ใช่ใช่ใช่
เทดิ เออเทต่อไป
เทมาเทเทไม่ใช่
เทต่อไปครับเทต่อไป
หมดเวลาหยุดเออเอาน้ำขึ้นมาเอา
ไม่รู้
น้ำหกไปเยอะเลยทีมหญิงอ่ะน่าเสียดายจริงๆอันนี้ทีมชายอันนี้ทีมหญิง เฮ้ยมากกว่า เฮ้ยใครมากกว่ากันป๊าป๊ามาดูสิ
เราเรามากกว่า
ทีมหญิงมากกว่าจิ๊ดนึงเย้ เย้ สรุปวันนี้สามด่านผู้ชายแพ้รวดนะคะเอาไข่ไปกินเย้
เย้ บอกว่าเห็นไหมไม่เกี่ยวว่าเราจะปิดตาหรือเปิดตายังไงเราก็ชนะเพราะเราเก่ง
อ่ะ
ไม่จริง
สรุปภารกิจวันนี้ผู้หญิงชนะเลิศ
เย้
ผู้ชายเลย